เปิดไหม เอา6-8แล้ว
Banker 3แต
เรียบร้อ้ย
ม Player 8แต้ม Player ชนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า
Player and banker extra card.
ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
แบงเกอร์ครับตาม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets. Player has 7, banker has 6, player winner.
โกงมา ดิ
Banker 6แต้ม Player 7แต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
Player and banker extra cards.
ยังเหลือเวลาอีก10วินาที รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
ตามครับตามคนนี้
สิ้นสุดการวางเดิม พัน
No more bets, guys. Player has 0, banker has 2. Player has 3. Banker has 5, banker winner,
เพิ่มมา หน่อย เออ
congratulations.
Banker 5แต้ม Player 3แต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
Player and banker extra card.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets. Player has 8, banker has 0, player winner.
อือหือ อื้อหื อ
Banker 0แต้ม Player 8แต้ม
ให้โกง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า ยังเหลือเวลาอีก10วินาที รางวัลชนะรอคนอยู่นะคะ
时间快到了，
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
停止下去，
พอกมา
装0点线9点进。
Banker 0 แต้ม
นั่นสวย
Player 9แต้ม Player ชนะ
ต้องแบบนี้สิ ต้องแบบนี้สิ
开启运行下去。
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
时间快到喽！
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
下注。装9点线0点装音。
Banker 9แต้ม Player 0แต้ม Banker ชนะ
开启
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
时间快
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
到喽！一起下注。
อือหือ
装4点线8点线。
Banker 4แต้ม Player 8แต้ม Player ชนะ
ไพ่โกงแน่นอนเลย วันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า ยังเหลือเวลาอีก10วินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มา โกงไหมเออมึงด่า เออมา
Banker 4แต้ม Player 8แต้ม Player ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
อ้าว
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แม่รับสี่แต้ม โอ้โห9สัตว์เอ้ย
Banker 1แต้ม Player 9แต้ม Player ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
อืม
โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เดี๋ยวนะบล็อกมาด้วย มาแล้วว่า
Banker 3แต้ม Player 7แต้ม
ไพ่แม่งโกง
Player ชนะ
หวย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า สิ้นสุดการวางเดิมพัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10 วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ตายกู
停止上述。
อือหือ อือหือ หมดเด้อขอร้องเออ มา
Banker 2แต้ม
ได้อยู่
Player 3แต้ม Player ชนะ
开始写下数。
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ ยังเหลือเวลาอีก10วินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
มา
时间快到喽，
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เข้าไป อีกไม้หนึ่ง
停止下注。
ขออีกไม้หนึ่ง ขออีกไม้หนึ่ง บอกมา เพิ่มมาหน่อยโอ้โหเชี่ยเอ้ย
Banker 4แต้ม
4点
Player 6แต้ม Player ชนะ
เปลี่ยนมาหลายห้องแล้วเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีก10วินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ตายให้อะไรของมันวะ
More bet.
Banker 5แต้ม Player 8แต้ม
โกง
Player ชนะ